ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1507 ตอน มรดกธรรมและรอยกรรม หลังจากที่ลุงกันหาผ่านบททดสอบและได้ถวายภัตตาหารแด่หลวงปู่สวงเป็นที่ยอมรับแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างท่านทั้งสองก็ได้พัฒนาลึกซึ้งขึ้น ลุงกันหาได้กลายเป็นศิษย์ที่คอยปรนนิบัติและได้เห็นผู้คนมากมายหลั่งไหลมาหาหลวงปู่ โดยเฉพาะเพื่อจุดประสงค์เดียวนั่นคือโชคลาภแล้วลุงกันหานึกยังไงถึงได้ศรัทธาหลวงปู่ล่ะ
ก็เห็นเขานับถือว่าหลวงตาเบ๊าะนี่นะขั้นแรกชื่อเก่าแก่นะหลวงตาเบ๊าะ
อ่า อ่า อืม
ผมก็นับถือว่าหลวงตาเบ๊าะนี่มันศักดิ์สิทธิ์ใดเขาบอกนะ
ฮะ
มาศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
พฤติการของท่าน
อืม
นี่อาจารย์ที่วัดเขาเล่าให้ฟังนะ
ครับ
บึงได้เจอแกได้เจอกับหลวงตาเบ๊าะนี่บุญหูเลยล่ะครับว่าบุญโหบุญสูงเลยล่ะเขาว่า
เหรอ อืม
ก็เลยผมก็นับถือตอนนั้นเอาเข้าไปแกก็กิน
ฮะ อืม
ที่ห่อกับใบตองกล้วยนะ
เออ
เอาใบตองกล้วยผมซื้อปลาทูเค็ม
อืม
ผมไม่ได้ทอดนะผมห่อกับไอ้ใบตองกล้วยกับมาหมกกับ ไฟนะมาย่างกับไฟ
โอ้
มันปุ่นหอมดีใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มันก็หอมแล้วก็ข้าวห่อกับใบตองกล้วยผมก็ลดน้ำก็ลดไฟก่อนใบตองนะ
อืม อืม
ใบตองนะ ต้นไฟก็ห่อไปประมาณเป็นโตนึงแหละข้าวน่ะมันเอาไปเยอะดอก
อืม อืม
ผมก็ใส่ถุงไป
อืม
ให้แก บินข้าวบินโตเยอะแยะแล้วข้าวบินโตแต่เขาทัดแกไม่ฉัน
อืม
แกไม่กินต่อผม
อืม อืม
ผมไปถึงไปถวายมาแกกินเลย
อืม
กินจนหมด ตั้งปลาทูตั้ง ปลาทูไว้ผมข้างหนึ่งแกกินข้างหนึ่ง
เหรอ <laughs> อืม
แล้วก็ ข้าวเหลือประมาณไม่เยอะหรอกประมาณ 2-3 ช้อนนี่แหละ
เหรออืม
ให้ผมกินอีก
อืม
ครับปลาทูข้างหนึ่งไอ้เขาเอาข้างหนึ่งไว้ผมแกกินข้างหนึ่ง
อืม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลุงกันหาก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวง และจากการได้ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวงนั่นเอง ลุงกันหาได้เห็นคนมาหาหวยจากหลวงปู่สวงกันมากมาย วันๆมีนับไม่ถ้วน ก็เลยนึกอยากที่จะลองซื้อหวยดูบ้าง แล้วอย่างตอนหนึ่งที่ว่าลุงกันหาเคยเห็นแล้วที่ว่าคนเข้ามานั่งเฝ้ากันเยอะแยะแล้วเห็นหลวงปู่นั่งแล้วนั่งไอ้นั่นออกแล้วไปเอาไปแทงเลขกันถูกกันอะไรใช่ไหม
ถูกเป็นบางคน
เหรอ
10 คนจะได้อยู่บ้าน2 คน 3 คน
เลอไม่แน่เสมอไปใช่ไหม
ครับ แต
อืม่
ตัวท่านให้ปริศนามากกว่า
อ๋อ
ท่านให้เลขดอก สมมติว่าเฮียเอา
อืม
กล้วยไปหรือส้ม
อืม
บดเขียวหวานอะไรก็แล้วแต่หรือกล้วยแล้วก็แล้วแต่มะพร้าวแล้วแต่
อืม อืม
ท่านจะหักให้คืน
ให้คืน
ครับสมมุติว่าเอากล้วยไปหวีหนึ่งใช่ไหม
ฮะ
ถวายแกแกก็หักให้สักสามลูกหรือ2 ลูกเนี่ย
อืมอืม
ล็อกเดียวนี่
อืม
บางคนคิดว่าเขาให้กินนะอย่าว่างั้นนะเขาให้กินอยู่
อืม ฮะ
แต่เราตีเป็นเลข
อืม
ครับ นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็
อืม
ท่านให้ปลาหรือให้แล้วแต่อะไรเอาเลยเตียวเลยเตียวให้ท่านให้ปริศนา
อะไร อะไรนะให้อะไรนะ
ถ้าท่านให้เป็นปลาหรือให้เป็น ผักหรือให้อะไรก็แล้วแต่เราเตียวเลยไม่ผิดหรอกตัวนี้
อ๋อ ปลาหรือว่าผักเหรอ
ครับ ปลาก็เป็นแปดก็เตียเลย
อ๋อ อ๋อ
บางทีมันออกไปรถเรา
อืม
บางทีออกอายุเราบางทีออกบ้านเลขที่เรามันมีแต่หลายอย่าง
อืม อืม
ตามผมจำนะ
เออ
ครับมันออก วันหนึ่งมันออกละงวดใดงวดหนึ่งไม่รู้ละ
ตอนนั้นกับเจ๊น้อยนี่เจ๊น้อยมาอย่างเจ๊น้อยปักธงชัยอ่ะ
เจน้อยอยู่อำเภอปากบ่
ปักธงชัยอ่ะเออ
มาทีหลัง
เหรออ๋อเจ๊น้อยมาทีหลังเออ
ครับมาทีหลัง
อืม
ครับ แต่ก่อนไม่เคยรู้หรอกแต่ก่อนไม่เคยรู้หรอกมันไม่ดังหรอกแต่ก่อนไม่ดังหรอก
อืม
มันกับพี่บ้าไปเจอหลวงปู่
แล้ว <laughs> แล้วลุงกันหาเคยถูกหวยกับหลวงปู่ไหม
แต่ลูกผมไม่ถูกเพราะว่าท่านไม่ให้ผมเล่น
เหรอ ไม่ให้เล่น
ไม่ให้เล่นเขาว่ามึงอย่าเล่นนั้นอะไรๆไม่ถูกหรอกผมก็ไม่ถูกทุกวันน่ะ
อ๋อ อืม และด้วยความที่อยากจะรู้อยากจะลอง ลุงกันหาก็ยังแอบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่บ้างแต่ผลลัพธ์กลับเป็นไปตามที่หลวงปู่ได้ลั่นวาจาไว้ทุกประการ หลวงปู่สวงอาจจะมองเห็นว่าทางของลุงกันหาไม่ใช่ทางแห่งโชคลาภแต่เป็นทางแห่งบารมีและศรัทธาอันบริสุทธิ์ และวันหนึ่ง ท่านจึงได้มอบมรดกธรรมอันล้ำค่าที่สุดสิ่งที่ผูกพันชีวิตของลุงกันหาไว้กับท่านตลอดไป
จะถูกก็ไม่ถูกจะถูกก็ไม่ถูกขึ้นแต้มเดียวลงแต้มเดียว
<laughs>
ลูกสาวผมถูกลูกสาวผม
เหรอ เออแล้วผมได้ข่าวว่าที่ว่าหลวงปู่สวงให้บาตรลุงกันหากับไอ้ตัวแผ่นทอง
นี่บาท อยู่ทุกวันนี่บาทอยู่ทุกวันให้จริงอยู่
เหรอ
บาทนี่จริงอย่างนี้บาทนี่ พระอัสดงมา
อืม
หาท่านนะ
อืม
แกก็ขอไว้
เออ
ก็ว่ามา ให้ฉันเนาะมุกบาทนี่
อืม
ก็ พระอัสดงก็แกก็ธรรมดาเป็นพระเนาะขอแล้วก็ให้
อืม
ให้เสร็จแล้วก็ แกก็กราบท่านก็ไปไม่ได้อยู่นานหรอก
เออ
แกก็ไปเฉยๆแกไปซื้อใหม่มั่งบาทน่ะ
เหรอ
มีบาทอยู่ทุกวันนี่
แล้วแผ่นทองอ่ะ
แผ่นทองนี่เขาให้ผมไปซื้อมาเขาสลักให้หลวงปู่เขียนให้
อ๋ออ๋อ
ครับครับ
อ๋อ
ครับครับ
อืมฮะ
เขียนที่บ้านนี่แหละ
เหรออืมแล้วมีเงินให้เงินบ้างไหม
ครับ
หลวงปู่อ่ะ
ให้อยู่ครับให้
เหรอ
โอ้ยเงินเยอะ
เหรอ
ครับเงินเยอะ
อืมอืมอืม
เพราะว่า ไปกับ นี่คือท่านถ้าเขาถวาย
อืม
100 บาทหรือ1,000 บาทนี่ให้ผม
เหรอ
ครับผมก็ไม่หมดหรอกผมก็ แจก พรรคพวกที่เรียนตามด้วยกันนะแบ่งกันนะคนละ 100 200
อืม อืม บาทและแผ่นทองจานคือตัวแทนแห่งการสืบทอดและคำอวยพรอันสูงสุดแต่นอกเหนือจากวัตถุมงคล ลุงกันหายังได้รับรู้ถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่ที่เดินทางไปทั่วทุกสารทิศอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แล้วเคยไปกับหลวงปู่ไปไกลที่สุดที่ไหนอ่ะ
โอ้ยไปเยอะครับไป
เหรอ
ทั่วละ ไรฟังมันเดือนน่ะเชียงใหม่สมัย ระเบิดแก๊สน่ะเขา
อ๋อ
จำไว้ไหม ระเบิดแก๊สเชียงใหม่น่ะ
เอ้ยเชียงใหม่เหรอหรือกรุงเทพ
เชียงใหม่
ที่ระเบิดที่เชียงใหม่เหรออ๋อ
ครับเพราะไฟไหม้เยอะแยะน่ะ
อืม
สมัยนั้นสมัยระเบิดแก๊สเชียงใหม่น่ะ
อืม
แล้วก็ออกจากนั่นก็ไปนู่นขอนแก่น
อืมแล้วหลวงปู่ไปทำไมหลวงปู่จะไปทำไม
ก็ไปอย่างนี้ไปเที่ยวอย่างนี้แหละไป เป็นบ้านเพราะว่าเชียงใหม่นั้นมันมีคนหลายคนมาหาหลวงปู่หาไม่เจอ
เหรอ
แกไปบ้านแก ไป
อืม
บ้านที่คนมาหาหลวงปู่นะ
ครับ
ครับแล้วก็ไปขอนแก่นก็ที่เจรัตอยู่ขอนแก่นแกมาหลายเที่ยว
อืม
แกไม่ถามผมว่าแกไม่รู้กับผม
เหรอ
ถ้าคนมาถามผมผมจะบอกว่าอยู่กับทอมนี่กับทอมนั่น
อืมอืม
ถ้าคนผ่านไปมาเนี่ยไม่ถามผมเลยหาไม่เห็นหรอก
แต่บทเรียนสุดท้ายที่หลวงปู่สวงทิ้งไว้ให้กับลุงกันหาได้เห็นกับตาคือบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดนั่นคือกฎแห่งกรรมที่เที่ยงตรงเสมอโดยเฉพาะกับผู้ที่คิดไม่ซื่อต่อองค์ท่าน ลุงกันหานี่อยู่จนถึงวาระสุดท้ายของหลวงปู่สวงเลยไหม
ครับครับเรื่องสุดท้าย เขามาตามผมท่าน อยู่ที่บ้านจะบอกเขามาตามผมไปผมลูกสีข้าวอยู่
เหรอ
บ้านเจ้าบ้านจะบอกเขามาตามผมว่าหลวงปู่ให้มาตาม
อืม
ผมก็ไป
แล้วตอนนั้นอยู่ที่บ้านดุลหรือเปล่า
ตอนตายแบบนี้มีไปจากบ้านจะบอกนี่
เหรอ
ไปจากบ้านจะบอกไปถึงบ้านไปบ้านลุนไปบ้านลุน
อ๋อ อืมแล้วลุงเป็นกันหาไปถึงไหนที่ไปเจอหลวงปู่ยังหลวงปู่ยังพูดได้ไหมตอนนั้นอ่ะ
ผมกลับแค่บ้านจะบอก
เหรอ แล้ว
ครับผมเลยไป
ตอนที่บ้านจะบกนั้นหลวงปู่ยังพูดได้ไหม
ยังไม่ทันตาย
เหรอ
ขนไฟอยู่สอยตายตามทางมั้ง
เหรอ
ผมบอกอยู่บอกไอ้คนขับรถไปพวก
ที่เมื่อก่อนเป็นเจ้าอาวาสวัด ซับน้อย
ใช่ โอ้ตัววันนี้ขอโทษต่อพูดก็พูดไม่มีอะไรกินหรอกมันบาป
อ้าว
ไม่มีอะไรกินหรอก
เห็นบอกว่าร่ำรวยไงบอกว่าสร้างบ้านอะไรต่ออะไรใหญ่โตอะไร
โอ้ยมันก็หมดเลยเฮ้ย
เหรอ
มันหากินตรงกับหลวงปู่
อืม
ผมว่าแล้วใครดูใครรูปร่างกับหลวงปู่ไม่ทนหรอก
อืม
ไม่ตายก็จนหรอกเพราะว่า
อืมอืมอืม
ไอ้คนเดินตามหลวงปู่ทุกคนนี่ตายมาแล้ว
เหรอ
เขาก็ถวายเงินมามันยักยอกเอาเลยนะมันล่วงกระเป๋าหลวงปู่อะไรของหลวงปู่นะ
อืมอืมอืม
นี่แหละมันไม่ต้องมันตายกันหมดแล้วพวกตาดาตาเดินหมดแล้วพวกตาพวกน้อย ไปแล้ว
ตาดาแกก็สติไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ครับครับ ตาดาแกไปตามภาษาแกแหละ
อืม แล้วก็พี่หนู
พี่นุก็ตายแล้วมั้ง
เสียแล้ว
ก็นี่แหละ
ลุงรองก็ไปแล้ว
ใช่
อืม
ตะลองก็ไปแล้ว ตะเตียบน่ะ
อืม
ไปหมดแล้วพวกไอ้ชาไอ้เสิร์ชที่บ้านตะปินก็ไปหมดแล้ว
อืม อืม
มีใครอยู่หรอก
อืมโอ้โหรุ่นนี้เหลือเรียกลุงกันหาคนเดียวหรือไงเนี่ย
เหลือแต่ผมคนเดียว เศษมนุษย์
รักษาสุขภาพแล้วลุงกันหายังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ไหมเนี่ย
ครับขี่อยู่ครับทุกวันเนี่ย
โอ้ยเบาๆเราระวังตาเตอเราไม่ค่อยเห็นทาง
ผมไม่ขี่ไปไหนหรอกเพราะว่าขี่ไป ออกไปนาไปไร่แป๊บเดียวไปได้มันเดินไม่ได้มันหอบ
อ๋อเหนื่อยเหรอู
ล กชายผมซื้อมาให้ มันไม่ซื้อหรอกของมันล่ะแต่มัน ไอ้ทามอไซค์จะถีบกับเท้านั่นถีบไม่ได้ดอกมันมีกำลังอันนี้มันเอาสตาร์ทมือ
อืม อ๋อสตาร์ทมือ
ครับมันได้อยู่ ครับก็ลูกไม่ขี่หรอกแต่ผม จำเป็นเพราะว่าจะไปนู่นไปนี่ก็ขี่แป๊บเดียวกี่นาทีไปขี่ช้าๆนะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปกุกขันไม่ได้ไปช่องจอมไม่ได้ไปสงามดอกไปแค่นี้เลย
เรื่องราวของลุงกันหาคือประจักษ์พยานที่มีชีวิต ที่บอกเราว่า บารมีของครูบาอาจารย์นั้นยิ่งใหญ่ แต่กฎแห่งกรรมนั้นยิ่งใหญ่กว่า ศรัทธาที่บริสุทธิ์จะนำมาซึ่งมรดกธรรมอันล้ำค่า ในขณะที่ความคดโกงจะนำมาซึ่งความวิบัติในบั้นปลาย และนี่คือรอยธรรมและรอยกรรมที่หลวงปู่สวงได้ฝากไว้บนแผ่นดิน ผ่านสายตาของศิษย์ผู้มีนามว่ากันหา ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านโปรดแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ